บอกรักใครสักคนก่อนกดโอ้โหแม่ หนูรักแม่นะ แม่ต้องให้หนูแล้วแหละอันเนี้ยไปเลยแม่ แม่ต้องให้หนูแล้วแหละ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนาะก็มีชุดใหม่เข้ามาในกล่องคลาสสิก ซึ่งมันแบบน่ารักมาก ช่วงนี้ของน่ารักเรียงมากันแบบเป็นแถวเลยอะเป็นมีบัตรอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบใบ ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่า ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากล่องเนี้ยมันแบบมันเกลือแค่ไหนอะทุกคน ก็มาดูกันวันนี้จะได้หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือแบบพอนะ เบนไม่ไปต่อนะ เริ่มกันเลยนะคะ เริ่มเลยเริ่มเลย เฮ้ย ไม่ได้ทำใจว่ามันจะออกไวขนาดเนี้ย ไม่ได้ทำใจมา อุ้ยหนูได้ผมแล้ว ขอบคุณค่ะ เออโอเค อืม อันนี้คือปกติ เรียกว่าปกติละกัน กล่องคลาสสิกมันต้องแบบ มีเกลือบ้างอะไรบ้าง เราจะโชคดีตลอดมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เออ ไป <laughs> ปกติ เราเปิดทีละกล่องล้างเกลือหน่อยไหม ไป กดข้ามเลย ข้ามเลย หนูว่าเราต้องไม่วู่วาม ไปไป ขอนิดนึง เนี่ยเนี่ยเนี่ยของพวกเนี้ย ได้ไหม หรือว่าถ้าไม่ได้ก็ขอแบบของพวกนี้ก็ได้อะอะไรก็ได้เนี่ยแถวเนี้ย <laughs> ลองขอขอให้มันรวนแล้วก็รีบกดค่ะเผื่อได้เหรอ อยากได้ชุดเนี้ย กระเป๋าก็ได้เนี่ย อะไรก็ได้ ไม่ได้อยากได้อันนี้ไม่เอา ไม่ได้อยากได้อันนี้เหมือนกัน ไปเปิดทีละอัน เปิดทีละอันแบบที่ ทุกคนบอก นิดนึงอันนี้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 ขอกระเป๋าขอกระเป๋าก็ได้อะถ้าเกิดชุดไม่ได้ก็ขอกระเป๋าได้ไหมเราได้หัวมาแล้ว เราขอกระเป๋าเราขอกระเป๋า กดข้าม ไหนลองสลับกล่อง จี เอ็ม งงอะดินี่จะเปิดกล่องนี้เปล่าเปล่ามัวไม่ได้ไม่ได้จะเปิด นี่นี่นี่ ปึ๊บ สูตรอะไรเนี่ย ได้หัวซ้ำ มีสองอัน เอามาทำไมสองอัน กดที่เข่าซ้ายครับเข่าซ้ายเหรอ แล้วก็กดไปเลยดิครับอืม กดข้ามกดข้ามเอาทำไมกดข้ามไม่ติด เข่าซ้ายไม่ได้ผลว่ะบอกรักใครสักคนก่อนกดโอ้โหแม่ หนูรักแม่นะ แม่ต้องให้หนูแล้วแหละอันเนี้ยไปเลยแม่ แม่ต้องให้หนูแล้วแหละ แม่บอกว่าช่วงนี้ใช้ตังเปลือง เอาเกลือไปก่อนนะลูก กด ยี่สิบสอง ทีครับก่อนจะเปิดสูตรนี้ผมทำมาแล้วครับออกแน่กด ยี่สิบสอง ทีเลยเหรอ ยี่สิบสอง ทีคืออย่างนี้ใช่ปะ หนึ่ง สอง ยี่สิบเอ็ดเฮ้ยยี่สิบเอ็ดอุ้ยยี่สิบเอ็ดไม่ติดเป็นลามะเนี่ยยี่สิบสองไป ทำไมได้แต่ของซ้ำอ่ะเฮ้ยกล่องนี้มันมีของอย่างอื่นปะเนี่ยลืมใส่ของมาหรือเปล่า ไป พอแบบเราทำทีเผลอกดข้ามก็คือแบบไม่ให้เราจริงนะ <laughs> อุตส่าห์ทำเป็นเผลอๆไม่พูดอะไรแล้วกดข้ามก็ไม่ได้อีกอะ มันมันไม่ใช่ ไม่ได้อยากได้กระเป๋าสะพายเก๋ทองคำอยากได้กระเป๋าน่ารักอันนั้นชื่ออะไรก็ไม่รู้ ใช้เหนียงกดโอ้โห กดยังไงก่อนใช้เหนียงใช้ข้อศอกด้วยโอ้โห มันไม่ได้ ใช้เหนียงกดมันจะออกยังไงมันจะกดได้ยังไง ข้อศอกก่อนละกัน ฉันเห็นแกไปออก ของอีกช่องนะ แล้วแกยังจะมาออกช่องฉันอีกเหรอ อยากมีบท ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้ ไม่แต่ถือว่าเราก็ได้ของหลายอย่างนะ เพียงแต่ว่าแบบ มันก็ยังไม่ใช่ของที่เราอยากได้เฉยๆอะไม่ได้คาดหวังเลยชุดสีชมพูอะ ไม่ได้คาดหวังเลย ขอบคุณนะ เอาเม่งกด เม่งกดยี่สิบเอ็ดที เฮ้ยพี่ยี่สิบเอ็ดทีมันไม่ได้หรอก หนึ่ง สองเห็นไหมทีเดียวมันยังไม่ติดเลย ต้องทำยังไง เฮ้ย เฮ้ยได้ เฮ้ย เฮ้ย ใช้เม่งกด เฮ้ย เฮ้ย ติดแล้ว <laughs> ได้หมวกกันน็อก เหมือนมีแล้วเลยอ่ะ มีหรือยังนะ อ๋อยังไม่มี ตกใจหมดคิดว่ามีแล้ว โอเค อันนี้ก็น่ารัก หมวกกันน็อกอันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน น่ารักมากค่ะ อยากได้เหรียญเยอะๆเลยค่ะ ขอเหรียญนะ ขอเหรียญเยอะๆเลย อืมแล้วมันก็บอกว่าเอาไปเยอะๆเลย เนี่ย ไอของพวกนี้ก็เอาไปแลกเหรียญเอานะ ของซ้ำเยอะๆเนี่ย แล้วให้เหรียญเยอะจริง <laughs> จมูกกดสองทีเหรอ นี่มันหลายทีเลยนะ มันกดไม่โดนนะพี่ <laughs> นี่เรามานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย เออ ยกนิ้วชี้ขึ้นมาหมุนวนเจ็ดรอบตามเข็ม อย่าย้อนนะ แล้วกดเปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย ใช้มือกดก่อนแล้วค่อยใช้เหนียงกดตกลง อ่ะ แล้วเนี่ยใช้มือกดก่อน จมูกยังกดไม่ค่อยจะติดแล้วเหนียงจะกดติดไหมเนี่ย ก็ติด ก็ไม่ได้เสียใจเท่าไหร่ <sighs> มาเดี๋ยวหนูรวมรวมคาถาเลย มีใครให้ทำอะไรบ้างนะ ต้องชี้ขึ้นบนฟ้าให้อยู่ระดับสายตาด้วยใช่ไหม แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday ด้วยใช่ไหมคะ โอเค ไปดิ เดี๋ยวหมุนหมุน เอ้ย เดี๋ยวนะ หมุนตามเข็มมาหมุนงี้ โอเค โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday to you ไอ้ยะเฮโย Happy Birthday to you ไอ้ยะเฮโย Happy Birthday Happy Birthday Happy birthday to you เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะพี่ สิบกล่องต่อไปกดทีละหนึ่งได้เลยลองเมียวเมียวด้วย เมียว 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 สาบานว่าร้องเมียว มันแบบหัวเริ่มเป็นไฟแล้วพี่ เหมือนมุกจะเล่นแล้วนะ มันไม่ยอม มันไม่ยอมพี่หนูเนี่ย เจมต้องงง หรือสับขาหลอก นี่แล้วก็เปิดกล่องนี้ไปเลย น้องหนูจะหมดแล้วหนูไม่มีอะไรเหลือแล้วอ่ะ ไป เปิดไปทีละกล่องก่อนแล้วกันค่ะทุกคน สาม สามอันแล้ว คุณต้องการอะไรจากฉันน่ะ คุณออกไปจากชีวิตฉัน ถ้าออกมาอีกนะ คุณจะมึงจะจะเกินไปแล้วนะ หนูรัก พับจี มากนะคะ และหนูหวังว่า พับจี ก็คงจะต้องรักหนูเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเกิดว่าหนูอ่ะตัดคลิปออกไปแล้วมันออกง่ายนะ ก็จะมีคนมาสุ่มเต็มเลยนะ จี เอ็ม ต้องให้หนูแล้วไหม ต้องให้แล้วแหละ มันไม่ออกอะไรเลย ไม่แบบไม่ต้องลุ้นเลยเพราะมันไม่มีเสียงอะ หนูก็ไม่ได้เสียใจเลย พี่ หนูควรทำไงต่อกับมันดีอ่ะ หนูอยากได้มากเลยนะ เอาจริง เฮ้ยเบนซ์แต่ว่าชุดน่ารักเราก็เยอะแล้วนะเว้ย เนี่ย คือแบบ แกไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนั้นเลยเว้ย แกมีผมใช่ปะเออ แกก็หากระโปรงอย่างอื่นมาใส่ไง กระโปรงน่ารักแกมีเยอะมากเลยเว้ยเบนซ์เนี่ย ไอ้กระโปรงนี้ก็น่ารักมากเว้ยเบนซ์ คือแบบ ถามว่าเข้ากันไหมมันก็เข้ากันนะเว้ยเบนซ์แล้วทำไมแกจะต้องไปแบบอยากได้ชุดนั้นด้วยวะ เราลองเซิร์ฟเซิร์ฟสักสักนิดนึงไหม เรามีส่วนลดคูปองคลาสสิกสองร้อยอ่ะหนูหนูหนูขอลองเลยทีหนึ่งไป ใช้ ยู ซี รอบนี้ก็คือใช้ ยู ซี โอเชะกล่องนี้มัน กล่องดีมีคุณภาพ สรุปเลยแล้วกันนะคะ เราเปิดไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบแปด เอาเป๊ะๆเลย สองร้อยหกสิบแปด กล่อง อ่า เราได้ เราได้หัว หัวเข้ามาสองอัน แล้วเราก็ได้หัวมงกุฎนี้มานะคะ สามอันก็คือได้สามมงไปเลย ได้สามมงแล้วก็ได้กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าแกะ มีหมวกกันน็อก เออ หมวกกันน็อกสีส้มอันนี้ น่ารัก อันนี้น่ารัก น่ารักมาก แล้วก็มี skin เอ็ม สิบหก อันนี้ที่เราได้มานะคะ เออ เป็น เอส เค เอส อันนี้ ยังไงวันนี้ก็ได้ประมาณนี้ อืม ใครสุ่มแล้วได้อะไรบ้างก็มาแชร์กันได้นะคะทุกคน วันนี้เป็นพอและพอแค่นี้ ลาก่อนกล่องคลาสสิก ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า <laughs>